เอา
เนินนะ
อันนี้จบตัวเลขกันไปแล้วนะโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะป๋านะนะครับ อันนี้ก็ต้องกะกะตัวเลขเอาป๋าบอกว่าโอเคก็โอเคแต่ผมดูเบื้องต้นก็น่าจะโอเคแหละ อันนี้เขาน่าจะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำเสกเนาะ
ใช่
อันนี้เขาเล่นเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำเสกนะอย่าหัวเราะผมนะเห็นว่าเอ๊ะคุณซื้ออะไรมานะป๋านะ อันนี้เขาเล่นเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำเสกนะเราจะไปหาซื้อหลวงพ่อปานก็เป็นแสนนะอย่างนี้นะป๋านะจะไปหาไหนอะ
เพราะไม่มีเนื้อ
นะแต่ว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่ท่านก็เป็นศิษย์เอกหลวงพ่อปานนะป๋านะ เออเป็นศิษย์เอกหลวงพ่อปานแล้วก็ได้ของดีมาเยอะนะครับ อ่าเนี่ยผมได้แล้วอันนี้ผมโอนเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขอขอแยกไว้ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูพระนะเอาช่วงนี้อยู่ที่วัดกระทิงลายนะครับมาดูนะ อันนี้ก็จะเป็นพ่อสุดนะเมื่อกี้อันนี้ก็จะเป็นท่านประหลัด โอ้ป๋าหาพระเก่งนะเนี่ย อันนี้เป็นพ่อคูณนะครับ
ที่ไหน
เห็นดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆอ่า
ผมว่าจะตีเป็น
โอ้ป๋านี่หน้าพระสวยมากเลยนะ
วัดบ้านสวนก็ไม่รู้
เราต้องหามุมมองนะป๋าเนาะ
วัดบ้านสวนก็น่าจะ
อยู่ที่มุมขายใครแค่นั้นแหละ
ตามสบายเลยตามสบาย
เออต้องหามุมขายก่อนอันนี้พ่อคูณก็แท้นะเนี่ยน่ารักดี
ใช่
น่ารักดี ป๋าไปหมอบ้านมาเรื่อยนะเนี่ยดูแล้วเนี่ย
ขายร้อยหนึ่ง
อ่า นะป๋าเนาะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับ เดี๋ยวชมสักประมาณห้านาทีนะถือซะว่ามาเดินเที่ยวที่แผงก็แล้วกันเพราะว่ากว่ากว่าจะได้หาของนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะกว่าจะได้แต่ละชิ้นแต่ละรายการนี่นะวันนี้หายากมากเลยนะพี่ๆเพื่อน
หลวงพ่อเกี้ยงที่เขา
เพราะว่าเราว่าเราเราว่าเรารู้หลายๆอย่างแล้วแต่มาถึงบางอันเราก็ไม่รู้นะ ก็คือพระนี่มีเป็นพันวัดนะป๋านะแล้วมีเป็นหมื่นๆรุ่นอ่ะสร้างมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะนะ
พ่อเกี้ยงวัดเนินนะ ทีนี้ว่า มันจะแบบนี้ข้างหน้าแต่
เออ
ความรู้ไม่จบ
ว่าพอพอยันอย่างนี้ก็เลย
ใช่ความรู้ไม่จบสิ้นนะครับ
ก็เลย
อันนี้เดี๋ยวผมดูก่อน
ทีนี้ไม่รู้ที่ไหนแล้ว
นี่ที่ไหนไม่รู้นะครับนี่เป็นเขานะป๋านะ
ใช่เป็นเขาเป็นนั่นเลยไม่รู้เลยทีนี้
นี่เขาเออก็โอเค เออถือว่าโอเคอะนะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ
ทีแรกผมนึกว่าหลวงพ่อเกี้ยงวัดเนิน
อ่า อ่าฝั่งนี้นะครับ
แต่ทีนี้พอมียันเนี่ย
พระนี่เยอะมากนะพระเยอะมากเดี๋ยวผมหาทางก่อนนะเผื่อได้อีกนะ
ผมก็ไม่รู้ละผมถือว่าเฮ้ย
เดี๋ยวผมหาทางก่อนหลวงปู่ทวด
บางทีท่านอาจจะเป็นพิเศษมามียันเนี่ยแต่เออไม่รู้
อันนี้ อ๋อนี่เป็น
ผมก็ตีไปอย่างนั้นเนี่ย
เมื่อกี้ก็จุดไทยแม็กของเราก็อยู่นั่นนะ นี่อันนี้ปากน้ำนะครับ นี่ปากน้ำอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้เป็น เป็นพระก็
เอาวันนี้วางนะเนี่ย
อ่าสวัสดีครับป๋า
สวัสดีสวัสดีครับ
พอดีผมไม่ได้วางครับพอดีมาเดินซื้อพระ <laughs> ก็ เลยอัดคลิปมาให้เขาดูด้วยครับว่าที่กระทิงลายก็มีการมาวางพระอยู่นะนี่แหละครับเวลามาขายนะ ไม่ใช่ว่าขายง่ายเหมือนกันนะป๋านะชาวบ้านก็อย่าไปตีแพงเวลาไปเข้าไปซื้อ <laughs> บางทีมานั่งขาย
เหมาดิโถเอ้ยนี่
บางทีมานั่งขายก็
เหมาเลย
ไม่ใช่ว่าจะขายได้ตลอดนะ
ผมก็ให้เหมาอยู่
เออ
เดี๋ยวหาตัวหาไอ้นั้นก่อนนะป๋านะหาหาทุนก่อนหาทุนก่อน เคยซื้อป๋าประจำแหละมาทีไรก็ซื้อกันประจำถ้ามีมุม อันนี้ที่ไหนไม่รู้
เหมาเป็นเหมาเป็นกล่องก็ได้
อ่า
แล้วแต่
นี่อันนี้ผมได้ได้ของผมแล้วอันนี้ อันนี้มหาอำนาจมหาบารมีนะพญาครุฑเนี่ยนะ คล้ายๆกับครุฑกลางปีกเลยนะเนี่ยกลางปีกนะครุฑ บางทีบางท่านก็บอกว่าครุฑผีเสื้อนะ นี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำศิษย์เอก ศิษย์เอกหลวงพ่อปานนะครับได้ของดีได้วิชามาเยอะนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับอีกสักประมาณสักยี่สิบห้าวินาทีก็แล้วกัน อ่านะครับเดี๋ยวดูอะไรต่อนะครับ ปกติผมก็มานั่งขายอยู่แถวนี้แหละ ป๋าก็เลยถามว่าวันนี้ไม่มาเหรอนะครับ นี่ครับโอ้เหรียญเหรียญเหรียญนะครับเหรียญเยอะเลยนะโอ้นี่เหรียญห้านะครับ ปีสองห้านะ อันนี้คุดตรงนะป๋านะ โอ้ป๋าเล่นทุกอย่างเลยเนี่ยครบเครื่องเลยเนี่ย เออ นี่นะใครมาก็มาอุดหนุนนะอยู่ที่กระทิงลายนี่แหละนะครับวัดกระทิงลายชลบุรีนะครับสนามพระยอดนิยมภาคตะวันออกนะ เอาว่าเบอร์หนึ่งภาคตะวันออกเลยแหละชั่วโมงนี้นะ วันนี้วันพฤหัสเฉยๆนะเนี่ยนะแต่ว่าถ้าเป็นพรุ่งนี้วันศุกร์ วันศุกร์นี่นัดใหญ่นะบางทีนี่ถ้ามีงานอยู่แถวนี้ต้องมาตั้งแต่ตีสองนะ <laughs> บางคนมานอนอยู่ที่วัดเลยนะเพราะว่ากลัวไม่ทันนะบ่านะเพราะว่าที่นี่เขาจะไม่มีการจองนะ ที่นี่ไม่มีการจองไม่มีอิทธิพลใดๆทั้งสิ้นนะใครมาเช้าก็ได้ลงก่อนนะครับ ใครมาเช้าได้ลงก่อนนะที่นี่ก็คือมาตรฐานมากนะแล้วก็รถอ่ะเวลามาจอดไม่ว่าจะเป็นรถ อ่าอะไรก็แล้วแต่รถญี่ปุ่นรถเกาหลีรถยุโรปอ่ะไม่ได้เลือกนะครับถ้าจอดขวางทางนี่ประกาศอย่างเดียวนะประกาศให้เอาออกกันง่ายๆนะไม่ว่าจะเป็นเบนซ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะเขาจะทำตามกฎนะถือว่ามาตรฐานดีเหมือนกันนะ นะครับอ่ะ นะครับผมได้รายการหนึ่งโอนแล้วล่ะเรียบร้อยแล้วล่ะเดี๋ยวตัวเลขนี้ผมก็ กะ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 เอาว่าลูกค้าจะชอบไหมเพราะว่าส่วนใหญ่รุ่นนี้ลูกค้าชอบนะลูกค้าที่ผม อ่าลูกค้าที่เคยอุดหนุนกันก็ ชอบอยู่นะอันนี้ผมไม่รู้ที่นะเนี่ยที่ไหนไม่รู้ อ่ะโอเคนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวให้ป๋าขายของก่อนอ่ะสวัสดีครับรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับ
มีที่